ขวางอยู่ดิ มันขวางอยู่ดิ
มันมันมันยืนได้อยู่มันยืนมันยืนอยู่
ขวางอยู่ดิ
ก็โล
เอา แม็กโคมาเข้ามาเข้ามาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ทีแรกโผล่แต่หัวตุ้มต่องตุ้มป่องเลย ผมก็นึกว่าลูกควาย
ไม่ลูกก็ได้
เออ
นั่นนั่นขามันมาใช่ไหมน่ะ ควายมัน
ให้เชือกเดียวนี่นี่นี่เอาเชือกนี้
อย่าไปคล้องคอมันดิของเขาของเขาเอาแค่เขา เอาเอาแค่เขาของเขา
ปั๊บกดแตกเลย
ควายมันนั่งอยู่
ระวังเด้อระวังเด้อระวังเด้อระวังลวดลวดมีมีมีตัดลวดไหม
ไม่มีพี่
ต้องประคองให้มันขึ้นไปนู่นนะพี่ ระวังเด้อระวังเด้อ
ขึ้นได้มันขึ้นเลยนะควาย
เออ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 ระวังเด้อระวังเด้อ ใจเย็นลูกใจเย็น อ๋อพี่ไม่ต้องปล่อยเรื่องเลย
เดี๋ยวล่วงกันเดี๋ยวล่วงกันเดี๋ยวล่วงบาดมัน
ลวดมันไม่บาดหรอกลวดมันไม่บาด ระวังระวังมันเกี่ยวเอาไปนั่นแล้ว เอาออกเลยพี่เอาออกเลยเอาออกเลยเอาออกเลย
ติดต่อครับผมว่ามาช่วยหน่อย เออก็เลยเข้ามาดูแหละ นะ แล้วก็โทรติดต่อแบคโฮ
ก็โทรไว้แต่กี่โมงครับ
ก็น่าจะตอนเช้าโทร เก้าโมงกว่าสิบโมงแหละ
ลองเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าตกประมาณกี่โมงครับ
อันนี้มันอ่ามัน ปกติจะปล่อยมาเลี้ยงนี่มันมาถึงนี่ประมาณสักหกโมงเจ็ดโมงเนาะ พอมาถึงนี่แล้วมัน เห็นจะได้ยินเสียงน้ำมันแก้งแก้งอยู่ในบ่อ ก็เลยอ่าก็เลยชะโงกหน้าลงไปดูก็เห็นควายอยู่ในนั้น
น้าเป็นเจ้าของวัวเองใช่ไหมฮะ
ครับครับ
ไอ้ปกติล่ามไหมนี่หรือว่าเลี้ยงตรงนี้ประจำ
มาเลี้ยงเฉย กลางตอนเย็นก็เอากลับมา
อ๋อตอนเช้าก็มาปล่อยไว้
อ่าตอนเช้าก็ไล่มาเอง
อันนี้รู้รู้ประมาณกี่โมงนะ
ประมาณสิบเอ็ดโมงครับ
สิบโมงก็เลยให้ทาง ทางแม่คงแม่โคแล้วก็มาช่วยใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับผม อันนี้บ่อนี้ความลึกประมาณเท่าไหร่ครับ
อ่า สี่เมตร
รู้สึกดีขึ้นยังครับวัวขึ้นมาแล้ว
โอ้ดีใจเลยครับ
อ่าแต่ถ้าขอบคุณอะไรทางอาสาที่มาช่วยมั้งครับ
ก็อยากจะขอขอบคุณถ้าเกิดว่าไม่มีอ่าหน่วยงานที่นี้เข้ามาช่วยเหลือก็ ผมก็คงจะลำบาก ก็ต้องกราบขอบคุณ มากครับ